สวัสดีครับทุกคน เจอกันคลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย คือเก่าเหมือนเดิมครับ ได้เวลากะพาลูกๆออก ไปหากินหญ้าครับ มื้อนี้อากาศดีครับ ฝนตก ฝนตกฝนลิ่นนะครับ อากาศแจ่มใสดีนะครับ ปูนครับ ทุกคน น้ำเต็มไหนาเลยนะครับ ดีใจนำข้าวนำน้ำครับ ดีใจนำพี่น้องเกษตรกร ผู้เฮ็ดไร่ใส่นาปลูกมันนะครับ ดีใจนำ ฟ้าฝนตกลงมาแล้วนะครับ นี่กับมีวีแววว่าสิตกเบิดมื้อนะครับ ภารกิจกันนี่แหละครับ ได้เวลากับพากะเพิ่นออกไปหากินหญ้าครับ ไปปลูกไปลามไว้ วิถีชีวิตของเกษตรกรของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ กะบ่มีอิหยังหลายดอกครับ กะส่ำนี่ละ นี่พู้นล่ะครับพี่น้องเบิ่งน้ำครับ น้ำไร่นาฝนตกเมื่อคืนนี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง หลายคักหลายแน่ เป็นตาสะออนเป็นตาออนซอนดีแน่ที่ข้าวขึ้นสูงแล้วเนาะ ถ้าข้าวบ่ทันขึ้นพี่น้องเอ้ยก็เน่าลั่นๆแล้วเนาะ เอาครับ ก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ผมให้กินไปเรื่อยๆ ตอนที่ลงไปนะครับ มันก็ลงไปหัน บางทางก็สิเป็นห้วยนะครับ แล้วเพิ่นก็สิรู้จักทางไปเองเพิ่น เพราะว่าหม้องเพิ่นเคยไปนะครับ หม้องเพิ่นเคยไปเพิ่นก็สิรู้จักนะครับ ว่าไปทางใดนะครับ ไปเรื่อยๆเพิ่นไปเองเพิ่น หม้องเพิ่นเคยกินนะครับ ก็สิพาไปเบิ่งน้ำห้วยนำเด้อครับ น้ำห้วยว่าขึ้นหลายส่ำใดครับ นี่ครับก็มาฮอดนี่แล้ว เพิ่นก็พากันลงน้ำครับ อาบน้ำก่อน อาบน้ำกินน้ำ ทำความสะอาดร่างกายก่อนเนาะครับ เพราะว่ากลางคืนยุงกัดหลาย นำแข้งนำขาครับ อาบน้ำแก้คันก่อนนะครับ น้ำห้วยก็กำลังหลายนะครับ กำลังมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกันนะครับ สองมื้อสามมื้อ นี่ครับ เพิ่นก็อาบน้ำกินน้ำเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิไปขึ้นทางพู้นครับ ขึ้นทางนั้นเนาะ ผมก็มีทีมงานผมมานำตลอดครับ นี่คือทีมงานผม นี่ครับทีมงาน ตอนนี้มีทีมงานมานำกันสามนะครับ เพิ่นก็นอนน้ำแบบสำบายใจนะครับ หน่อยๆก็นอนน้ำดีๆครับ เห็นบ่ หน่อยๆก็สำบายครับ มักน้ำ พู้นครับ ทั้งพู้น ม่วนครับ ทีมงานผมม่วนแฮง นะครับ เพิ่นก็สิขึ้นบ่อนหันนะครับนั่น บ่อนหัน เพิ่นก็กินน้ำคักๆไปอิ่มๆแล้วครับเพิ่นสิไปกินหญ้านะครับ อากาศดีช่วงนี้ก็กินหญ้าดีนะครับ บ่จำเป็นต้องอ่าไปเข้าฮ่มปานใดนะครับเพราะว่ายามนี้เนาะ เพิ่นก็ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว นะครับน้อยๆกับเฟียใหญ่เพิ่นนะครับอันนี้เอื้อยเพิ่นเด้อครับ แม่เพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วนะครับอันนี้เอื้อยเพิ่นเอื้อยกับน้อง ขึ้นไปแล้วนะครับ หาวดงๆเด้นั่น นั่นนั่น <laughs> ชีวิตแบบนี้โคตรมีความสุขนะครับบ่ร่ำบ่รวย แต่ว่าก็มีความสุขครับ บ่ได้มีเงินแสนเงินล้าน คือเพิ่นครับ แต่ว่าความสุข ล้นใจนะครับความสุขมีมากมาย นะครับบ่ได้อีหยังมากมายนะครับ บอกได้เลยครับ เงินไม่ต้องถามหา รู้แค่ว่าความสุข มีเต็มล้านนะครับ นี่ครับกลับมาฮอดแล้ว ที่เก่าหม้องเดิมครับ ที่เดิมเวลาเดิม นี่ครับเพิ่นกสิกินอยู่นี่ครับ ผมกสิปลูกให้เพิ่นกินแถวนี้ พูนแถวพูนครับ อันนี้เป็นปลายูคาอันหนานะครับ หน่อยๆนี่ก็สุดยอดครับ หาวดงดง <laughs> ทีมงานหาวดงดงครับ อยู่ดีๆกับมาส้นผมตามตึงก็ได้ครับ <laughs> เพิ่นเพราะว่าเพิ่นหาวเนาะ ไปปักละ ไปไป แต่หากนะเพิ่นก็มักหยอกนี่ตัวนี้ก็มักหยอกครับนี่ นั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่ เออเออบ่ต้องมาหยอกบ่ต้องมาหยอกไปแน่แน่แน่ ไปเลย ไปเลยไป นี่นะครับ ชีวิตคนมีความสุขครับ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เงิน บ่ต้องถามหาครับเงินแสนเงินล้านบ่มีครับ แต่ว่ามีความสุขนะครับ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม